สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Rina Arinrada นามสกุลเฉลียวเกรียงไกรป.3/1 เลขที่ 30 วันนี้หนูจะมาคั้นน้ำส้มค่ะ
เริ่มแรก หั่นส้มครึ่งหนึ่งค่ะ ระวังมือนะคะ ค่ะ มีแรงไหมคะ ดูท่าค่ะ อยากกินน้ำส้มแก้วนี้จัง ส้มน่าจะหวานนะเนี่ย <laughs> ท่า นี่นะคะ ส้มเราเยอะค่ะ ส้มเราเยอะ น่าจะเต็มแก้วนะคะ ส่งคลิปน้ำส้ม คลิปคั้นน้ำส้มวิชาการงาน อาจารย์พรทิพย์ค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ ไหนถือแก้วน้ำส้มหน่อยค่ะ
มันได้หน่อย
ยิ้มหวานค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือตอนยังไม่ได้แบบนี้เลย
คั้นค่ะ โอเค ความแตกต่าง
ก็คือจะเห็นอันข้างในเลย
ขอดูค่ะ แต่แม่ว่าจบคลิปดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวส่งไม่ได้ จบคลิปก่อน สวัสดีค่ะก่อน
และดูขอตัวไปกินกันนะคะ สวัสดีค่ะ